ขุมทรัพย์ แมท ภีรนีย์ หลังจบรักทิ้งทายาทหมื่นล้าน จบรัก 14 ปีทิ้งทายาทหมื่นล้านในพริบตา ขุมทรัพย์ แมท ภีรนีย์ หวั่นอดีตจะซ้ำรอยหลัง สงกรานต์ทิ้งให้อยู่ลำพังคนเดียว ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทย ที่อยู่ดีๆก็ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อเรื่องของความรักรัวๆจนถูกชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์กับหวานใจอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์หวั่น จะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า สงกรานต์งงไหมเรื่องนี้คือก็ยังไม่ได้คุย เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งยุ่งมากค่ะ เขารู้ไหมว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาอันนี้ขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหม เพราะแมทเองก็ยังไม่ได้คุยกับพี่เขาจริงๆ คือตอนนี้แยกกันทำงานแทบไม่ได้เจอกันเลย ทุกวันนี้ยังคุยกันปกติ ไม่ค่อยขับเพราะว่ายุ่งกันจริงๆ อย่างตัวพี่เขาเองก็มีธุรกิจเกี่ยวกับก่อสร้าง และตัวแมทเองพอแมทมีร้านที่ต้องดูแลและเขาก็ตั้งใจทำให้แมทเลยตั้งใจมาก และที่ผ่านมาก่อนมาคบสงกรานต์นั้นแมทได้คบไฮโซแพทย์มายาวนานถึง 14 ปีแต่ต้องจบลงโดยมดดำนั้นได้เล่าว่า ก็บอกว่าให้ไปเปลี่ยนหน้าจอโทรทัศน์ เพราะว่าหน้าจอแตกนั้นมันไม่ดีสภาพจิตใจของแมทนั้นมดดำตอบชัดว่าไม่ดีเลย แถมยังหลุดออกมาด้วยว่าเธอกอดและร้องไห้ขอให้มดดำช่วยพูดหน่อยว่าตนไม่ได้แย่ง สงกรานต์มาจากแอฟและความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนเก่าก็มีปัญหากันอยู่แล้วด้วย สาเหตุนั้นอาจจะมาจากผู้ชายไม่ยอมมาขอเธอแต่งงานสักทีหนึ่งหลังคบมา10 ปีและเพื่อนของเธอก็แต่งงานกันหมดแล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้แมทนั่นเลิกลากับแฟนหนุ่มนั่นเอง และถูกจับตาความสัมพันธ์ของสงกรานต์และแมทว่าสถานะตอนนี้เป็นอย่างไรอาจเป็นเพราะรูปคู่ไม่ค่อยมีให้เห็นคนก็เลยยิ่งตีความไปเรื่อย ยังไม่ค่อยมีโอกาสค่ะอย่างที่บอกเราทำงานกันเยอะ และก็ยังไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนด้วย เจอกันน้อยลง แต่ก็ยังดีกันเหมือนเดิม เดี๋ยวกลับไปคุยก่อน หัวเราะยังตอบไม่ได้คือแมทเกรงไปแล้ว ถ้าตอบไปแล้วมันใช่หรือไม่ใช่ยังไง แต่ว่าแมทคือเหมือนเดิมเลยถ้ามีอะไรเดี๋ยวก็จะพูดจริงๆ พี่ๆก็รู้อยู่แล้วว่าแมทไม่เคยโกหกแมทพูดทุกอย่างจริงๆ ยืนยันสักนิดว่าความรักยังดีเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวกลับไปคุยก่อนยังไม่ได้คุยเลย ช่วงหยุดยาวจะมี plan ไปเที่ยวไหม ไม่ค่อยมีคำไม่ค่อยได้ไปไหน แต่ที่เห็นว่าแมทไปต่างจังหวัดบ่อย ไปต่างประเทศบ้าง อันนั้นคือไปเพราะงานทั้งนั้นเลยเขาเชิญไป คำตอบของเราค่อนข้างคาใจ กลัวไหมว่าคนจะไม่เคลียร์และตีความหมายผิด คดีเลยค่ะที่พี่ๆถามคือที่แมทบอกว่า ยังไม่ได้คุยหมายความว่าแมทยังไม่ได้ทราบว่าพี่เขารู้สึกยังไงหรืออะไรกับข่าวนี้หรือกับโพสต์นี้ที่มันดูใหญ่มาก แมทยังไม่ได้ถามความรู้สึกเขาแต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือแมทยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ทุกวันนี้ยังพูดคุยกันปกติยังโทรหายังพูดเล่นกันอยู่ ไม่ค่อยค่ะเพราะว่ายุ่งกันจริงๆ อย่างตัวพี่เขาเองก็มีธุรกิจเกี่ยวกับก่อสร้าง และตัวแมทเองพอแมทมีร้านที่ต้องดูแลและเขาก็ตั้งใจทำให้แมทเลยตั้งใจมาก อย่างช่วงแรกๆนางก็จะส่งแชทมาบอกประมาณว่า ตั้งใจทำด้วยนะครับ ซึ่งแมทก็คิดว่าแมทไม่อยากอยู่เฉยๆแมทอยากทำให้เต็มที่ทำตัวให้เป็นประโยชน์